ชีวิตคนเราถ้าคิดว่ามันยากมันก็ยากนะคะพี่น้องคะการเลี้ยงลูกกว่าจะโตเนี่ยความสุขก็มีเนาะความทุกข์มันก็มากมาย เพราะฉะนั้นจุด สำคัญของการมีลูกในต่างแดน อยากให้ทุกคนได้คิดและพินิจพิจารณาเนาะไม่ผิดที่อยากจะได้แต่ถ้าเรามาใหม่ คนที่เกิดปัญหาเยอะมากนะคะเรื่องนี้ที่เรามาพูดคุยกันเนาะ อยากให้ทุกคน พร้อมกับทุกเรื่องราว แล้วค่อยสู้ไปถึงแม้ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่มันก็ยังมีอุปสรรคเสมอแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยากและมีเมื่อพร้อมอืม อย่างน้อยมันก็จะทำให้เรา มีความสุขมากกว่านะคะ กับทุกก้าว ของชีวิตไม่ต้องเลิศเลอเหมือนคนอื่นเขาหรอกแต่ขอเพียงแค่เรามีสติ ขอเพียงแค่เราได้กำไรในมุมของเราบ้างแค่นั้นเองจริงๆ อยากบอกทุกๆคนว่าการอยู่ในต่างแดน บอกเลยมันไม่ได้เลิศหรูและสวยงามเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ แต่พอได้เราได้มาก้าวอยู่ตรงนี้ กำไรชีวิต ก็คือการเรียนรู้เนาะ คือการเรียนรู้และคือการที่เราจะอยู่กับมันได้ยังไง นะคะชีวิตถ้าเกิดเราเลือกได้ มันก็ดีสิแต่
Wat papa, wat papa people nodig?
ชีวิตคำว่าคู่ถ้าถึงเวลานะคะเนาะผัวฝรั่งเนี่ยถ้าคู่ของเราแท้ยังไงเราก็เจอ แต่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหหาไม่ง่ายเลยนะผัวฝรั่ง จริงค่ะ หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาเราเพียงแค่ อย่าท้ออืมการทำงานมันก็เป็นช่องทางหนึ่งเนาะถ้าเราคิดว่าเราจะลุยเราจะหาฝรั่งมันก็ต้องไปหาดงฝรั่งอยู่แล้ว ถ้ายังโลกสวย นะ ถ้ายังไม่กล้าหรือชีวิตวันนี้ เรายังมีทางออกที่ดีอันนั้นมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวเองพี่น้องขา ไม่มีใครที่จะมาหยิบยื่นชีวิตที่ดีให้กับเราได้ถ้า เขาเรียกว่าบุญวาสนาเนาะ เพราะฉะนั้นการที่แต่งงานมาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้ฟันธงเลยว่า คู่นี้จะเป็นคู่แท้หรือไม่ เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกัน กับเราตลอดไปหรือเปล่ามันก็ยังฟันธงไม่ได้นะฮะนั่นคือตัวอย่างการหาผัวฝรั่งว่ายากแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดยายจ๋าว่า รักษา ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ความเข้าใจกัน และสิ่งที่จะต้องผูกพันกันตลอดไปอันนี้ยากยิ่งกว่า การปรับตัว ดูสองพ่อลูก ชีวิตมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่าย มันก็อยู่ที่หัวใจ ของคนเราจะสู้ไปด้วยกันพี่น้องขาเบิ่งดีนี่ นะ ความสุข อย่า นี่เมีย ความสุขของคนเราเนาะ ได้ทำงาน ได้มีเงินนะคะ ได้ดูแลครอบครัวบ้างในสิ่งที่เราไหว แล้วก็ได้ดูแลพ่อแม่เราอันนี้ก็ถือว่าโชคดี แต่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ในแบบที่คนอื่นทำได้มากกว่าเรา อันนี้ชีวิตเราเองที่จะอยู่ยากนะคะ ชีวิตเราเองที่จะลำบาก อย่าปักมา คุยไป อือฮึ โอ้โหอันนี้ส้มไม่อร่อยไม่เอาอยากได้อันนี้ <laughs> โอ้ยฝรั่งเบิงเด้ออันนี้ราคาถูกว่าสั้นดูสีส้มโบแกนี่แหม <laughs> เบิงเด้อ โอเค อืม องุ่นองุ่น บักองุ่นนะคะ ชีวิตคนเรามันต้องปรับกันเยอะเอาจริงๆนะคำว่าผัวและแม่และนิสัยประเพณีของฝรั่งด้วยเนาะอันนี้เราถ้าย้อนความเข้าใจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยาก ในความเป็นจริงอย่าลืมว่าประเพณี อ่าเขาเรียกว่าประเพณีเนาะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่อยู่ สิ่งที่อยู่มันก็แตกต่างกัน เราต้องยอมรับตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วผัวเมียนะคะ ไม่ว่าได้ผัวไทยหรือผัวฝรั่งเนี่ย ถ้าเราปรับเข้ากันได้เนาะ มันก็มีความสุขไปด้วยกันได้นะคะคุณค่าอย่ายกให้แต่ฝ่าย ผู้ชายหรือคุณค่า อย่ามองเพียงแค่เราจะต้องได้ทุกอย่างพี่น้องคะจริงๆชีวิตมันต้องแชร์ นะแชร์ความทุกข์แชร์ความสุข แล้วก็ เนี่ย แชร์ไปด้วยกันอันนี้คือความจริง และเราก็ต้องมองอย่างพินิจพิจารณาบางอย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่ให้แต่เขาก็ไม่ได้ให้อดนะ อันนี้เขาเรียกมันอะไรใช่ใช่มันข้าวบ้านเราไหมอ่ะ เขาไม่ให้เราอดนะคะเพียงแค่ว่าซื้อตรงนี้อย่างนี้ไปซื้อตรงนั้นอย่างหนึ่งเพราะเขาเป็นคนบ้าช้อปปิ้งพี่น้องจ๋า โอ้ย ฝรั่งน้อย จะเอาแอปเปิลนะคะ คนเราไม่มีใครดีพร้อมแล้วก็มีใครไม่มีใครได้ทุกอย่างแต่ถ้าวันนี้เราคิดว่าชีวิตเราดีกว่าที่ผ่านมา จงนับว่าเราโชคดีแล้วพี่น้องคะแค่นั้นเองเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเดินพูดคุยในห้างเดินตามสามีและลูกนะคะมาซื้อของ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนได้ ทุกสิ่งดั่งหวังดั่งต้องการนะคะแล้วก็ต้องใช้สติ กับตัวเองเนาะกับทุกเรื่องราวเช่นกันตัดสินใจเลือกแล้วก็เป็นตัวตนของเราให้มากนะเอาความรู้สึกจริงๆแล้วทุกคนมีเซนส์ เซนส์ที่มันจะดีหรือไม่ดี เซนส์ที่มันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือไม่สบายใจนะคะฟังความรู้สึกและเซนส์ของตัวเองเนาะและก็สิ่งที่เราได้วัดเข้าหากันให้ดีแค่นั้นเองนะคะไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ เนี่ย ปลาปลาแผนกปลาพี่น้องคะออกบ้าน Hoeveel
Kippenhapjes. Oeh, kan ik het hebben?
โอ้ voor één pak
Huh?
Ja
vier euro.
อยู่อยากกินเหรอ มา ม่าหมักเอง
Ik wil zeggen dat thuis maak.
อร่อยกว่า
Maar en, uh, en dat?
อือฮึ
Wat dan nou? Wil je dat?
อยู่ไม่กินอยู่ไม่ต้องถามไหม
Nee, wil jij dat eten?
ไม่
Eet dat toch?
<laughs> ไปค่ะพี่น้องคะเดินช้อปปิ้งได้ของครบแล้วนะคะจริงๆแล้วที่มาวันนี้เนาะเราก็มาดูของที่ต้องใช้นะคะถึงพี่สาวเราด้วยเผื่อด้วย อ่าโอเคโอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะนะคะในช็อปนานๆออกมาที <laughs> ได้ออกมาก็ได้อ่าเขาเรียกยังไงอ่ะก็ถือว่า ได้พักผ่อนนะคะออกกำลังกายบ้างนั่งแต่ในบ้านก็มีแต่บรรยากาศกับ อ่าเขาเรียกว่า นี่อ่ะ อ่าบรรยากาศกับแอร์ ทำอะไร ทำอะไร อยู่ดูอะไร ฮะ หาแต่ของเล่นนะอยู่อ่ะ
Pokémon zijn er niet meer.
โอ้ยมาหาการ์ดโปเกมอน <laughs>
Mag dat liggen?
ไม่โตสักทีเนี่ย
Is weg. Ik ben verplaatst met Bas.
ไม่โตสักทียังห่วงแต่หาของเล่น
Nee.
เบื้องหน้าคนนี่นี่
Mag ik eens krijgen om mij blij te maken?
อ่าฮะโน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  โน
Oké, dus jij wil niet nu oké, ik ga nooit blij zijn. Mm.
เออเขาบอกไม่ happy แล้วเพราะว่าไม่ได้แกรก ของเล่นว่าซั่น
En dan ga ik. En jij zegt dat ik niet, dat het niet.
อยู่ได้ของกินแล้วไงอ่ะป้าปาเรียกแล้วเลยคือ อยู่ได้ของกินแล้วไงลูก ฝรั่งน้อยตอนเด็กมาแต่โอเคนะคะทุกช็อปเขาก็จะได้หนึ่งชิ้นใช่ไหม วันนี้เขาโตแล้ว ก็ยังจะเอาหนึ่งชิ้นทุกที่เหมือนตอนเป็นเด็กนะคะ ไม่ไหวเลยไม่รู้จักโต <laughs> ไปค่ะพี่น้องขา <laughs> ไปหา จ่ายเงินนะคะ